Nissan teana สองร้อย xl Sport ภายในสีดำเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยหรูหราดูดีน่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ ติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต ปรับไฟฟ้าคู่หน้า กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock push start แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ หกพัน บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ กว้างสุดๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถสภาพดีจริงๆค่ะ ภายในสปอร์ตมากๆเลยนะคะ กว้างนั่งสบายมีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ สภาพดีค่ะ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี เอส ไอ นำหน้า เอส ไอ เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ